สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับก็คงถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เรา จะเอาเจ้าหัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ในโคม H สี่ ตัวนี้นะครับ อ่าผมไม่ต้องทำให้ดูแบบละเอียดแล้วนะ เพราะว่า เรื่องเอาหัวโปรเจคเตอร์ใส่ไปในโคมพวกนี้ ทำหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวเสร็จออกมายังไง เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วก็ ไปติดตั้งในรถนะครับ แล้วก็ทดสอบไฟกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ปิดโคมแล้วนะครับ ประกอบเข้ากับรถแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นสายไฟ ไฟตรงเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมมาต่อรีเลย์เพิ่ม นะครับ เดี๋ยว เสร็จสองข้างเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ ประกอบไฟเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ แล้วก็เดินระบบไฟรีเลย์ของตัวเลเซอร์เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไฟนะ ทดสอบไฟให้ดูนะครับ ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงนะครับ แล้วก็ตัวเลเซอร์นะครับ เห็นไหมครับ อ่าปิดได้ เปิดได้ อันนี้ ไฟต่ำนะครับ แล้วก็เปิดตัวเลเซอร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้มืดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองไฟให้ดูนะครับ ว่าความสว่างเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มืดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบไฟให้ดูนะ ว่าไฟมันสว่างขนาดไหนนะครับ แล้วคุ้มค่ากับการลงทุนไหมนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก ไฟต่ำก่อนนะครับ ไฟต่ำนะครับ นี่คือลำแสงนะครับ ไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าไม่ได้เปิดสปอตไลท์เลยนะ เห็นไหมครับ ไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ นี่ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเลเซอร์นะ เลเซอร์นะครับ เห็นไหมเห็นเลเซอร์กลมๆไหม ปิดนะครับ เปิดเลเซอร์นะครับ เปิดไฟสูงนะครับ เลเซอร์อย่างเดียวไฟสูงไม่มีนะครับไฟต่ำปิดเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง วิ่งดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเปิดไฟสูง เปิดเลเซอร์ แล้วไปมองดูทางหน้ารถซิว่ามันจะแยงตาชาวบ้านเขาขนาดไหนหรือไม่แยงตานะ เพราะว่าถ้ามันแยงตาเราก็ไม่เปิดเลเซอร์เปิดเลเซอร์เฉพาะเวลาเราขับกลางคืนคนเดียวมืดๆนะครับ โอ้โห ก็ก็ได้นะผมว่าก็ไม่ถึงกับว่าโหดไปนะผมว่า อันนี้ถ่ายจากในรถนะครับนี่คือไฟต่ำนะครับ อ่าไฟต่ำนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ อ่านี่ไฟสูงนะ ไฟต่ำอีกครั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเลเซอร์นะ อ่านี่คือเลเซอร์เห็นไหม ปิดเลเซอร์นะครับ อ่า ไฟสูงเห็นไหมครับ รถมาเนาะ อันนี้ไฟต่ำนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเลเซอร์นะครับ แล้วปิดไฟต่ำนะครับ นี่คือปิดไฟหมดแล้วนะปิดไฟหมดแล้ว เลเซอร์อย่างเดียว เห็นไหมครับนี่คือตัวเลเซอร์อย่างเดียว เดี๋ยวเปิดไฟต่ำนะ อ่าเปิดไฟต่ำ แล้วก็เปิดไฟสูงนะครับ ตอนนี้มีไฟต่ำและมีเลเซอร์เราจะเปิดไฟสูงนะ อ่านี่คือครบระบบของเขาแสงจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ สว่างนะครับ แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นเนาะ สวนกับมอเตอร์ไซค์ก็ ไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์ กระพริบไฟ อย่างใดทั้งสิ้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขับไปขับไปก็ต้องคอยดูชาวบ้านเขาเวลาเขาขับสวนกับเรามาว่าจะมีใคร ทิปไฟเบิ้ลไฟหรือเปล่านะครับ เข้าตาเขาหรือเปล่านะ เบื้องต้นความสูงก็ประมาณนี้นะครับ ของแสงไฟ อันนี้ไฟต่ำอย่างเดียวนะ เปิดไฟสูง อ่า เห็นไหมครับ เปิดเลเซอร์ด้วย อ่า ปิดไฟสูง เหลือเลเซอร์กับไฟต่ำนะครับ แล้วก็นี้ปิด เลเซอร์ ไฟต่ำอย่างเดียวนะครับ อ่า ก็ ดูกันเองเนาะว่ามันโอเคหรือเปล่า จะได้เป็นแนวทางให้ ผู้ชมทุกท่านตัดสินใจว่าเราจะซื้อโปรเจคเตอร์แบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ ผมตั้งเลเซอร์เนี่ยให้มันเอียงมาทางฝั่งของเราอย่างเดียวนะครับ เห็นไหม เนี่ยนี่เปิดเลเซอร์อยู่ ผมว่าดีนะสำหรับเราขับต่างจังหวัดกลางคืนที่แบบ กังวลว่าเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์มีไฟท้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเลเซอร์ตัวนี้ เนี่ย ช่วยได้เยอะ ผมว่านะ สำหรับผมนะครับ ถนนสายนี้นะครับ ค่อนข้างจะมืดนะ และเป็นถนนทางหลวงแผ่นดิน ถนนค่อนข้างกว้างเลย ไม่มีต้นไม้ข้างๆอะไรนะครับ สังเกตนะ นี่ถ่ายจากในรถนะครับ นี่เปิดไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำนะ อ่าดูไฟไฟต่ำอย่างเดียวนะ ก็ไม่เห็นมีใครทิศไฟสวนมาอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆหน่อย ผมจะเปิดไฟสูงให้ดู เปิดเลเซอร์ให้ดูนะ นี่คือลำแสงของไฟต่ำอย่างเดียวนะครับ อ่า ไฟต่ำอย่างเดียวเลยนะ อุ้ยมีรถสวนมาข้างหน้า ดูซิว่าเขาจะทิปไฟเราหรือเปล่า ว่าไฟเราไปแยงตาเขาหรือเปล่านะครับ คือลำแสงผมว่า นี่ขนาดไฟต่ำนะ แล้วไม่แยงตาชาวบ้านด้วยสังเกตได้เลยเห็นไหม ไม่มีการทิปไฟเลยเห็นไหมครับ อ่ะ อันนี้ผมจะเปิดเลเซอร์ให้ดูก่อนนะ อ่า นี่ดูตัวเลเซอร์เห็นไหม เลเซอร์นะ เห็นไหม เห็นไหมไม่มีใครทิปไฟเลย เห็นไหมครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ คงเห็นประสิทธิภาพนะครับของเจ้าหัวโปรเจคเตอร์นะครับ สามระบบตัวนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะครับ คิดว่ายังไงบ้างนะครับ คิดว่ามันคุ้มค่าไหมกับที่เราลงทุนทำลงไปนะครับ คลิปนะครับที่ทดลองไฟขณะวิ่งนะครับ ถ่ายจากในรถนะครับ ซึ่ง ฟิล์มนะครับ ฟิล์มบานหน้านะครับ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะดูมืดหน่อยนะครับ แต่ ขนาดถ่ายออกจากในรถนะ ถ่ายจากในรถก็ยังยังสว่าง เห็นเหมือนในคลิปอะครับ ผมก็ตอบไม่ได้นะ ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ เพื่อนๆพิจารณาคลิป แล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะครับว่า โปรเจคเตอร์ตัวนี้เหมาะกับ เพื่อนๆผู้ชมหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ ไม่ได้แนะนำวิธีการทำอย่างละเอียดนะครับเน้นถึงประสิทธิภาพในการใช้งานเนาะ เพราะไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะครับ ก็ สำหรับแนวทาง ทำใส่ คุณภาพนะครับ ก็ประมาณในคลิปเลยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปอะไร แปลกๆใหม่ๆ ทั้งมีสาระและไม่มีสาระให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ และใครอยากให้ผมทำอะไรยังไงแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าผมมีอุปกรณ์และมีความสามารถที่จะทำได้ ผมจะได้ทำให้เพื่อนๆ ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ